เจ็ดคนอรุ่งเรืองเจริญการช่าง X ช้างฟุตบอลคลับครับ รอบชิงชนะเลิศแล้วครับตอนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง สกุณาครับมาในชุดสีเขียวขาวครับพบกับ มาดามนุกครับปอเจริญบีครับมาในชุดขาวครับแหมวันนี้นี่แกร่งจริงเก่งจริงครับสองทีมนี้ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ ตกครับแหมจานต่อครับฝนตกครับนี่ก็ตกแบบปรอยๆครับตอนนี้หยุดแล้วก็เลยแข่งขันได้ครับ ต้องหยุดไปประมาณเกือบเกือบชั่วโมงครับอาจารย์ครับเพิ่งจะกลับมาแข่งขันได้ครับ เลยทำให้ดึกเลยครับวันนี้ นนสูงตกอย่างแรงครับแหมตอนเมื่อกี้นี้ก็แรงครับแต่ตอนนี้นี่ ปรอยๆครับพอแข่งขันได้ครับจบแล้วครับ รอบชิงชนะเลิศครับ เป็นนัดสุดท้ายแล้ว ใครครับจะคว้าแชมป์และเงินรางวัลสูงสุดกับรายการนี้ครับ ฟุตบอลเจ็ดคนอรุ่งเรืองเจริญการช่าง X ช้างฟุตบอลคลับครับ สกุณาครับในชุดเขียวขาว กับมาดามนุกบีครับในชุดขาวล้วนครับใน สีเสื้อนะตอนนี้นะครับ คมสันรับทางบ้านเตะคู่ไหนครับ <laughs> นี่ฮะทีมงานคมสันอยู่ตรงนี้แหละครับเอ้าเข้าแล้วครับโอ้โห ยังครับแม่กรรมการบอกยังไม่เข้าครับ กรรมการยังไม่เข้าครับกรรมการยืนอยู่ตรงประตูพอดีครับ กรรมการยืนอยู่ตรงนั้นครับกรรมการยืนอยู่ตรงนั้นครับ โอ้มีตะคริวแล้วครับตอนนี้ครับผู้เล่นของ มาดามนุกบีครับ มีผู้เล่นของมาดามนุกนะฮะ ยังแม่ลุกได้แล้วครับ บอลจากหน้าประตูของสกุณาครับ แทงมาสกุณาแทงเบิ้ลมาพลิกได้สวยครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงไกลครับแม่ฉลับครับ แต่บอลไม่ออกครับบอลมันหนืดๆครับตอนนี้สนามมันมีน้ำนิดๆบอลออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของสกุณาครับ มาอีกแล้วครับเสียงฝนมาอีกแล้วครับตอนนี้ครับขออีกไม่นานครับครึ่งชั่วโมงครับอย่าพึ่งฮะ ขออีกครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> โอ้ใกล้จะจบแล้วครับนัดสุดท้าย ใน รอบ หลังจากจบรอบแปดนะครับกว่าจะได้เตะรอบรองนี่โอ้โห กว่าจะได้เตะรอบรองนี่โอ้โหถือว่ากินเวลาเป็นหลาย หลายนาทีครับเกือบเกือบชั่วโมงอะฮะที่ต้องหยุดไปครับเพราะฝนครับ ตอนนี้นี่ฝนฟ้าอากาศก็ยังว่าครับตามข่าวครับทำให้ฝ่ายจัดก็ต้องรักษาความปลอดภัยของ ทุกท่านทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับมาถึงตรงจุดนี้ก็ถือว่าผ่านมา น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับณถึงจุดจุดนี้ครับยังไงก็ต้องแข่งจนจบในรอบชิงครับ เอาแล้วครับมาดามนุก มาดามนุก มาดามนุกยิงมุมแคบครับโอ้โหต้องเอาออกมาก่อนครับสกุลนา สกุลนา แบกไปตรงนี้ผ่านไปด้านในครับ สกุลนาคนมาครบยังครับมาครบแล้วครับ <laughs> แสดงว่าดูตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมครับเมื่อเช้านี่ ถ้าใครไม่ได้ดูดิเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับสกุลนาในเมื่อเช้านี้เล่นห้าคนนะครับ เล่นห้าคนแล้วชนะครับผ่านเข้าสู่รอบมาได้นี่แทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะครับ ตกเป็นฝ่ายตามหลังทีมนำด้วยครับเล่นห้าคนแล้วก็ตามตีเสมอแล้วก็ยิงแซงชนะเฉยเลยครับ ถือว่าพลิกมาแล้วก็ทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับแกร่งจริงเก่งจริงครับ ชกออกไปก่อนครับจังหวะนี้ครับแหมบอลยาวๆครับ ว่าอย่างนั้นแล้วครับตอนนี้นี่พื้นสนามมีแรงน้ำและฟุตบอลครับ ยิงได้เป็นยิงอย่างเดียวครับตอนนี้ครับอาศัยฉลับแล้วครับ อาศัยฉลับอาศัยกระชอดครับทุกๆทีมครับ สกุณาครับพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆ สกุณาไหลเข้ามาด้านใน จี้เข้าหาไม้จี้เข้าหาไหลออกไปแล้วก็สับไกลยิงติดผู้เล่นของมาดามบีครับเอาแล้วมีล้มแล้วครับแบบนี้ โอ้โหเต็มเต็มหน้าครับต้องล้มแล้วครับไม่ล้มไม่ได้แล้วแบบนี้มาถึงจุดจุดนี้ ลุกขึ้นมาได้ครับ ทุ่มเข้ามาครับสกุลนายิงโอ้โหยังติดบล็อกครับโอ้โห ทุ่มสุดตัวครับโดดพุ่งบล็อกเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหถ้าไม่บล็อกเลยมีเสียบตะข่ายแล้วแบบนี้ครับ เอาแล้วครับโต้กลับโอ้โห โต้กลับของมาดามนุกบีมาดามนุกมาดามนุกมาคนเดียว แล้วผู้รักษาประตูออกมาตะคุบโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินครับบอลเอาแล้วมีกระตุกให้เห็นครับมีกระตุกมีกระตุกตอนนี้มาแล้วแล้วก็เรียบร้อยไม่ไม่ได้ครับโอ้โหมีกระตุกครับมีกระตุกดูเพื่อนก่อนครับ โอ้จังหวะสปีดเมื่อกี้นี่แหละครับ อืมฟ้า <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ต้องหามปีออกไปเลยครับ เริ่มเล่นมาแล้วครับสกุลนา ยกมาชงเข้ามาไม่ได้ครับ ที่เข้าหาครับสกุลนา สกุลนา แทงเข้ามามีแยกอู้โดนเสียบไปครับยังได้ครับ ไหลเข้ามาด้านในแล้ว แบบนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ครับยังเซฟไม่ได้ครับโอ้เซฟด้วยปลายเท้าครับ โอ้ใบเหลืองครับมาแล้วครับ ใบเหลืองเลยครับรับเต็มเต็มเลยอืมเข้าแบบถึงลูกถึงคนครับลูกนี้ โอ้โหครับตอนนี้ครับแม่ตัดเตะไว้ก่อนแล้วครับไม่ยอมปล่อยแล้วครับ แสดงว่าเฮียคมสันนี่ตอนนี้ มีเวลา ดูบอลแล้วครับตอนนี้แม่ ลูกทีมของคมสันนี่อยู่นี่หลายคนเลยครับ เจอกับเฮียไก่ครูแป้งด้วยครับวันนี้ฮะ มาแล้วยังไงยังไงไปได้ไหม ซากุลาวแล้วโดนแยกครับโดนแยกโดนโต้กลับโดนโต้กลับแล้วไปต่อไปต่อมาดามนุกบีมาดามนุกบีย้อนหลักตักโซนกันใหม่ครับแม่ เอายังไงแทงไปโอ้ไม่มีใครครับจังหวะนี้บอลออกข้างไปเลยครับ เอฟ ซี เอส สุดยอดทั้งมาแล้วโอ้ขอบคุณครับโค้ชจอยครับ ทั้งวันครับวันนี้ ยาวๆแหมปกติน่าจะจบประมาณ ไม่น่าเกินสามทุ่มอะสองทุ่มกว่าๆพอดีฝนตกนี่โอ้ทะลักมาสามทุ่มกว่าแล้วครับตอนนี้ จะปาไปสี่ทุ่มหรือเปล่าไม่รู้แล้วครับตอนนี้ มีโอกาสไปถึงสี่ทุ่มจริงๆฮะ แทงออกมาครับ แหวกแหวกแหวกแบบนี้แล้วก็เอาโดนโต้กลับไหมโดนโต้กลับไหม เอาแล้วครับรับแน่นๆของมาดามนุกได้ผลมาแล้วนะครับในรอบรองชนะเลิศ ยังไง แทงมามาถึงตรงนี้แล้ว มาถึงตรงนี้แล้วยังไงหักเข้ามาด้านใน แถวสอง แหวกติดบล็อก เตะขึ้นมาครับเอาแล้วครับสกุณาสกุณาเบียดกันอยู่ สกุณาไปได้โดนซ้อนโดนซ้อนโดนซ้อนเอาแล้ว โอ้ แม่ใครใครไปสไลด์กรรมการใคร <laughs> แม่ ไปสไลด์ทั้งสองขาล่วงเลยครับแม่เอาแล้ว เอาแล้วมาแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห โอ้โหครับ มีความห่วงใยกรรมการเกิดขึ้นก่อนลูกยิงครับว่าใครเตะกรรมการครับ <laughs> โอ้โหครับอยู่ในจออยู่ในจอออนไลน์ด้วยครับ <laughs> คนแซวกันอื้อเลยครับตอนนี้ครับใครเตะกรรมการครับ โอ้โห แม่ เอาแล้วครับสกุลาครับมาแล้วครับยังไงครับ <laughs> โอ้เอาแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โห กลายเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ ในออนไลน์เขาห่วงกรรมการบอกใครเตะกรรมการครับ <laughs> แอดมีคลิปไปตัดลง TikTok แล้วครับ <laughs> โอ้ตอนนี้ครับ อาจารย์นี่เอาซีนเด็ดไปเลยครับวันนี้ครับแย่งทุกซีนครับวันนี้ <laughs> เอาแล้วครับมาดามนุกบียังมีเวลาครับยิงจังหวะนี้โดนปัดออกไปได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับมาดามนุกบี มาดามนุกบีครับในรอบรองนี่ตามตีเสมอแมกนัมมาได้นะแล้วก็ชนะจุดโทษครับ จะทำได้อีกหรือไม่ครับ สกุณาใหม่มาแล้วกับซ้ายล็อกเข้าขวาล็อก ไม่ทางออกไปทางด้านกว้างแล้ว มีจี้เข้ามาล้มลงไปมีฟาวครับกรรมการให้เป็นฟาว เป็นฟรีคิกของมาดามนุกบีครับ คุณสมชายบอก เอฟ ซี แอด ครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้โหเอายังไงครับมีเจ็บแล้วล่ะครับตอนนี้ตะคริวเริ่มถามหาแล้วครับ มาถึงจุดจุดนี้ครับเจ็ดนัดนะครับโอ้ครับแล้วก็เจ็ดนัดแบบที่ธรรมดาด้วยครับ มีบอกว่าจะแชมป์สามสนามติดกันโหดเกินครับสกุลลาครับโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยครับ ไปแชมป์ที่ไหนมาบ้างครับแม่รายงานมาเลยครับแอดอยากรู้แล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับ สร้างความฮือฮาตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะครับสกุลนาครับ เตะห้าคนแล้วชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบลึกๆมาได้ครับ เนี่ยคมสารบอก เอฟ ซี อ้นหวานทานครับ <laughs> เป็นเตะมุมของมาดามนุกบีครับเหมาในช่วงท้ายแล้วครับตอนนี้ครับ สองสกอร์ครับแหม่ตอนนี้นี่ ได้มาสักลูกในช่วงนี้นี่สนุกแน่ครับ เตะสไลด์ออกไปก่อนครับ แทงมาโดนอีกไหมโอ้โหโดนสกริดไปได้ครับ อย่างได้เอาแย่งมาได้ครับสกุณา ไหลไปด้านในล็อกของบอลแล้วก็เปิดว่าเสาสองแม่มันแรงไปหน่อยครับ บอลออกข้างไปเลยครับ ยกยาวยาวมาติดผู้เล่นของสกุณา ไปได้ครับไปได้ครับล็อกเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ปิดกล่องไปแบบไกลๆไปเลยครับแบบนี้ครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหครับแม่ ต้องบอกว่าใครจะเอาแกลงครับมาถึงตรงนี้ครับสำหรับสกุณาครับโอ้โหครับ ผมพูดเมื่อเช้านี่กับตากล้องผมครับบอกว่าโอ้โหไม่แน่นะครับสกุณาได้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ <laughs> ไปถึงแชมป์ได้จริงๆแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้แล้วก็โอ้โหฮะ บอลออกข้างครับ กลายเป็นบอลทุ่มของสกุณาครับ เอฟ ซี คนภาคตลอดชีวิตครับเฮียกั้งครับแม่ไปไหนฮะ เสียกั้งวันนี้ เสียกั้งออโต้ซาว เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ครับแต่ใครๆก็รู้ว่าไม่ค่อยจะอยู่บ้านครับ <laughs> โอ้โหครับลูกที่สี่มาครับแม่อยู่ดีๆไม่ได้ดีอะไรเฮียกั้งฮะ มาให้ผมแซวแล้วตอนนี้ บอกทีมงานนี้ได้รอบประเทศเลยครับเตะบอลเก่งครับกินเบียร์ก็เก่งครับ <laughs> ครึ่งเดียวหมดครับแหมครึ่งเดียวกันทั้งแรกแล้วจบเลยครับ งานเข้าอีกแล้ว <laughs> เอออย่างกัน เออเบนมาแบบนี้เข้าทางผมเลยครับ <laughs> กลางออโต้ซาวครับแหมจำหน่ายรถมือสองฮะ ติดต่อได้ครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์นะ ไปได้ทั่วครับเพราะว่าเขาไปได้ทั่วครับ <laughs> โอ้ขอบคุณครับแม่วันนี้ ไม่มี เอ็ม ซี Ford อยู่ข้างล่างนี่ผมก็แย่ครับ <laughs> ตลอดทั้งวันครับแม่ขอบคุณทุกๆท่านครับติดตามแล้วตอนนี้นี่เกมมันคลายไปแล้วครับสกอร์มันนำห่างครับ พยายามโอ้ตอนนี้นี่รอบชิงชนะเลิศไม่คิดว่าสกอร์มันจะขนาดนี้แล้วครับ มาถึงจุดจุดนี้ครับโอ้โหครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นสกุลนาครับเอาชนะปอเจริญเอ็กมาดามนุกบีไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับคว้าแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนครับอรุ่งเรืองเจริญการช่างเอ็กช้างฟุตบอลคลับไปได้ครับ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการครับสมกับเป็นแชมป์ครับโอ้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ที่สุดยอดครับสุดยอดทุกๆทีมและสุดยอดทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามการแข่งขันตลอดทั้งวันครับ ขอบคุณผู้ชมทางออนไลน์ครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ